นิทานอีสปเรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตากับยายทำอาชีพเลี้ยงห่านอยู่ที่ชานเมือง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านไปไม่ไกล แกอยู่กันสองคนตายายอย่างมีความสุขกับพวกห่านเหล่านั้น หลายวันต่อมา ที่เล้าของพวกห่านได้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น ยายได้เอาอาหารมาให้เจ้าห่านพวกนั้นกินปกติ ยายมองไปเห็นเจ้าห่านตัวหนึ่งมันนอนฟักไข่อยู่บนกองฟาง มันได้ฟักไข่ออกมาเป็นทองคำ ยายหยิบไข่ทองคำขึ้นมาดูและร้องเรียกตา
บักต่าว มาเบิ่งนี่แหน่ ฮ้วย
ฮ้วย อิหยังวะ ข้อยสินอน
ฮ้วย มาเบิ่งนี่แหน่ ไข่ทองคำเนี่ย
โอ้ย ตั๋วบ่เนาะสู ถ้าบ่มีเด้อ พอตาเดินออกมาดู ตาดีใจมากที่เห็นห่านได้ออกไข่มาเป็นทองคำ และต่อมาไม่นานนัก ตายายก็มีฐานะที่ดีขึ้นและมีข้าวของเงินทองมากมาย ตายายจึงเกิดความโลภมากขึ้นมา ตายายปรึกษาหารือกันเรื่องของเจ้าห่านที่มันไข่ออกมาเป็นทองคำ ตายายพยายามคิดหาวิธีที่จะให้เจ้าห่านตัวนั้นไข่ออกมามากๆ นั่งคิดไม่นานนัก ตายายก็นึกขึ้นได้ ตายายก็หันหน้ามายิ้มให้กัน เพราะแกคิดวิธีได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ตายายก็จับเจ้าห่านตัวนั้นมาทำตามวิธีที่แกสองคนคิดกันไว้ โดยการผ่าท้องเอาทองคำออกมาให้หมด จะได้นำไข่ทองคำไปขายได้ทีละมากๆ แต่ปรากฏว่าภายในท้องของเจ้าห่านกลับไม่มีทองคำอยู่เลย ตายายรู้สึกเสียใจและผิดหวังเป็นอย่างมาก ไม่นานนัก ตายายก็ไม่มีอะไรเหลือ เงินทองที่เคยมีก็ค่อยๆหมดไป และในที่สุดตายายก็นึกเสียใจกับการที่เอาเจ้าห่านไปผ่าท้อง ยายพูดด้วยความเสียใจว่า
ไข่ข้อยก็บ่ได้ แถมเจ้าห่านก็ยังมาตายอีก ข้อยคงบ่ได้ไข่ทองคำอีกต่อไปแล้ว ตาเอ้ย เพราะความโลภของเราแท้แท้ จึงเป็นจั่งซี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย จัดทำโดย นายประวิท ทองเงิน ปวส สองทับสอง สาขาคอมพิวเตอร์